สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อคนโสด และคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวธาตุลมค่ะมิถุนตุลกุมนะคะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ชาวธาตุลมนะคะ ได้แก่ชาวมิถุนค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะคะชาวตุลค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน และชาวกุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคมนั่นเองนะคะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ค่ะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฝั่งนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะคนโสดค่ะ และคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม และยินดีต้อนรับชาวสองด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ทำไมทุกวันนี้คุณถึงกลายมาเป็นคนโสดนะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่แปด ถ้วยนะคะ ไพ่เดอะซันค่ะ ไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ และเป็นไพ่สเตรนค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ สาเหตุเนาะหลักๆเบื้องต้นนะ ที่ทำให้คุณ เอ่อ กลายเป็นคนโสดจนถึงทุกวันนี้นะคะ หนึ่งเลยนะ เอ่อ ความสัมพันธ์ที่ไม่เติมเต็มค่ะ ความสัมพันธ์ที่มองไม่เห็นอนาคต ความสัมพันธ์ที่คาดหวังไม่ได้ ไม่สดใส นะ ความสัมพันธ์ที่คลุมเครือ นะ สิ่งที่เราต้องการ นะคะ มันไม่ได้ ไม่ใช่ไม่รัก แต่ แต่มัน มันอยู่ต่อไปมันไม่มีอะไรดีขึ้นนะ นึกออกไหม อืม เลยทำให้ เลือกนะคะ ที่จะ เดินหันหลังจากความสัมพันธ์นี้นะคะ สองนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ให้แต่ความหวัง ลมๆแรงๆนะคะ ได้แต่รอนะคะ แต่ว่าไม่ ไม่ take action ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะคะ สามนะคะ ความสัมพันธ์ที่ถูกกดดัน ถูกควบคุม ถูกควบคุม control ความสัมพันธ์ที่ บอกซ้ายต้องไปซ้าย บอกขวาต้องไปขวา นะคะ ความสัมพันธ์ที่ถูกควบคุม กดดัน นะคะ ไม่สบายใจเนาะทำให้ทำให้เลือกที่จะ หยุดแล้วก็พอนะคะ หรือบางคนก็อยู่กับคนที่เอาแต่ใจมากๆแล้วเราจะต้อง เอาใจตลอดเวลาเป็นฝ่ายยอมตลอดเวลา ไม่ ถึงเป็นฝ่ายถูกก็ต้องผิดอย่างเงี้ยนึกออกไหมเออ ก็เลยทำให้ ทนไม่ไหวแล้วก็เดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เอ่อ บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ ความลับถูกเปิดเผยขึ้นมา แล้ว มีประเด็นทำให้ต้องจบกันไปแบบนี้ก็ได้นะคะรับไม่ได้กับความลับนั้นที่เปิดเผยออกมาเนาะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะที่ทำให้คุณกลายเป็นคนโสดนะคะชาวธาตุลม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ค่ะสถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะกับคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ Devil Emperor ค่ะ สามดาบนะคะ และเป็นไพ่ The Magician ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นเนาะในช่วงเดือน มีนาคมนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะสำหรับคนที่โสดแบบโสดสนิท ไม่สิทั้งคนโสดที่โสดสนิทและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมันมีโอกาสมากๆเลยนะคะที่มันจะมีพลังงานเก่าๆวนเวียนกลับเข้ามาเนาะยิ่งถ้าใครที่ จบกันไปแต่ว่ายังมีภาระพันธะผูกพันอยู่อะค่ะมันก็ยังคงมีปัญหาเหล่านั้นที่ต้องดูแล ต้องจัดการนะคะต้องมีการสื่อสารร่วมกันอยู่เนาะก็ยังไม่สามารถที่จะตัดขาดซึ่งกันและกันได้แบบขาดแบบขาดเลยอะไรเงี้ยก็ยังเนาะอย่างเช่นบางคนมีธุรกิจร่วมกันบางคนมีลูกที่ต้องดูแลร่วมกันนะคะเลยต้องเหลือแต่หน้าที่ความรับผิดชอบอะไรประมาณนี้นะคะอืม ส่วนคนที่โสดแบบโสดสนิทไปเลยอะค่ะมันรู้สึกว่า ถึงแม้ว่าจะมีพลังงาน ใหม่ๆเข้ามานะคะแต่ตัวคุณก็ยังก็ยังไม่สามารถที่จะเปิดใจ ได้ เนาะเนื่องจากมันมีไพ่สามดาวขึ้นมาคุณยังมีแผลอยู่ในใจอยู่นะคะมันเลยทำให้ตัวคุณ นิ่งๆกับความสัมพันธ์ใหม่ๆที่เข้ามาเหล่านั้นนะคะ อืม ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอ่อ ใน part ของคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มาดูกันค่ะว่าคุณและคนที่คุณคุยอยู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันเนาะ ขอดูของชาวธาตุลมก่อนนะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของคนชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมที่มีคนคุยนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนที่คุณคุยอยู่มาดูกันค่ะ สองดาบนะคะ ไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยค่ะ และเป็นไพ่ ควีนถือถ้วยนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คุณคิดแล้วรู้สึกอย่างไรกับคนที่คุณคุยอยู่คนนั้น เอ่อ คุณยัง ยังไม่มั่นใจคนคนนี้สักเท่าไหร่ มันเหมือนกับตัวคุณรู้สึกว่ากล้ากล้ากลัวกลัวกับความสัมพันธ์นี้อยู่เหมือนกันนะคะ กล้ากล้ากลัวกลัวกับคนที่คุณคุยอยู่ตรงเนี้ย คุณไม่แน่ใจว่าเขาจะเอายังไง เขาจะจริงจังไหม เขาจะไม่จริงจัง หรือเขาจะมามาหลอกๆ หรือเขาจะแค่เล่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ตัวคุณก็ยังไม่ไม่มั่นใจนะคะ คือสองจิตสองใจเนาะ มันเหมือนกับว่าใจนึงก็อยากจะเปิดแหละ แต่อีกใจนึงก็แบบ เอ๊ะ จะยังไงดีมาดีไหม มาจริงไหม อะไรประมาณเนี้ย มัน มัน มันไม่มั่นใจนะคะ แต่ถามว่าคุณชอบไหมอ่ะ ด้วยพลังงานของไพ่เด็กถือถ้วยกับไพ่หนึ่งถ้วยชอบนะ ก็ ก็ถือว่าตรงสเปคเลยแหละ ก็ถือว่าชอบอ่ะนะคะ ถ้าหากว่าไม่ชอบตัวคุณก็คงไม่ลังเลแบบนี้นะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคนคนนั้นที่ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคุยอยู่นะคะ คุณคิด เอ่อ คนคุยคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ นึกถึงหน้าเขานะ มาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ Hangman Temperance ค่ะ Hierophant ค่ะ อืม และเป็นไพ่เด็กถือดาบ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คนที่คุณคุยอยู่อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ มีชาววันอาทิตย์นะคะ มีชาววันพุธด้วย แล้วก็มีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ มีชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ เอ่อ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรด้วยนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ คนคนนั้นที่คุณคุยอยู่เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ ตัวเขารู้สึกถึงความยุ่งยากในการในความต่างของเรานะคะ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาแสดงออกมาทำให้คุณไม่รู้สึกไม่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 มั่นคง รู้สึกลังเล เพราะว่าตัวเขารู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้มันมีความต่างกันมากๆอยู่เหมือนกัน ถ้าหากว่าจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอ่ะมันคงจะแบบ เหมือนมันไม่ใช่แค่มันไม่ใช่แค่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแต่มันคือการรีโนเวทเลยอะไรเงี้ยที่จะแบบทั้งคู่ที่จะปรับเข้าหากันคือมันมันดูยากมันดูลำบากมันดูแบบเยอะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่ถามว่าเขาอะคิดกับคุณไม่ดีไหมไม่ใช่นะเขาไม่ได้คิดกับคุณไม่ดีแต่เขารู้สึกว่า เรา เราเรา เราต่างกันมากๆมากจนเกินไปด้วยซ้ำบางคนต่างศาสนาไปเลยอะค่ะมันเลยทำให้การที่จะปรับจูนเข้าหากันมันดูยากลำบาก อืมเขาคิดถึงส่วนนี้ด้วยนะคะไม่ใช่คิดแต่ว่าเออชอบอย่างเดียวหรือไม่ชอบอย่างเดียวนะคะแต่เขาคิด คิดคิด กว้างกว่านั้นอืมประมาณนี้นะคะ น้องอันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะของคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมนะคะ เอาคำใบแรกนะคะเป็นไพ่สิบถ้วย The Fool ค่ะ ไพ่คิงถือไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่คิงถือเหรียญชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่โสดแบบโสดสนิทไม่รู้สึกว่าคุณจะไปท่องท่องโลกกว้าง <laughs> นึกออกปะ จะไปท่องเที่ยวจะใช้ชีวิตอย่างอิสระเสรีสุดๆไปเลยคือมีความสุขกับตัวเองมากๆนะคะแล้วก็พักเรื่องของความรักไว้ก่อนเนาะสำหรับคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไม่รู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้มันน่าจะมีการ พูดคุยกันแบบประมาณว่าแบบเออไปแบบสบายๆก่อน ไม่ยังไม่ซีเรียสในความสัมพันธ์ไปแบบเรื่อยๆก่อนประมาณนี้นะคะอืม เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะไพ่ แปดไม้เท้า เจ็ดดาบค่ะ หนึ่งเหรียญ ว้าว ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ในส่วนของคำแนะนำเนาะไพ่บอกว่า เอ่อ จง จงทำให้ความสัมพันธ์ใหม่ๆนี้นะคะ โอกาสนี้ ในการ สำหรับคนโสดเนาะคุณคุณจงใช้โอกาสนี้ในการเรียนรู้ความต้องการของตัวเอง จงใช้โอกาสที่เป็นโสดนี้ในการเติมเต็มตัวเองอืม เนาะ สำหรับคนที่เป็นคนที่เป็นคนโสดที่มีคุณคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไพ่บอกว่าจงใช้โอกาสนี้ในการพูดคุย จริงจัง ตั้งเป้าหมาย สื่อสารอย่างตรงไปตรงมา ไม่ต้องเดาค่ะมีอะไรให้ถาม นะคะไม่ต้องคิดเองเออเอง คุณจะได้ไม่เสียเวลากับความสัมพันธ์นี้ว่าเอ้ยเราควรจะคุยต่อหรือเปล่า นะคะเนาะตรงไปตรงมากับความรู้สึกของตัวเองและการสื่อสารที่จะพูดออกไป นะคะเป็นกำลังใจให้นะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ที่ดีเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ